ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ NA Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะที่หลายคนรอคอยกับโฉมใหม่ล่าสุดของปี 2026 จากค่าย Isuzu กับ D-Max รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีการขับขี่และภายในที่หรูหรามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง ทั้งใช้งานหนักวิ่งทางไกล หรือแม้แต่ใช้งานในชีวิตประจำวัน คันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน D-Max 2026 ยังคงความดุดันแบบสไตล์ Isuzu ไว้ชัดเจนแต่มีการปรับเส้นสายให้โฉบเฉี่ยวขึ้น กระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมรมดำ ไฟหน้าแบบ Matrix LED พร้อมไฟ DRL ที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพแสงให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นไฟท้ายเป็น LED แบบใหม่มีลวดลายเรขาคณิตที่ดูสปอร์ตและทันสมัย ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วหรือ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Isuzu จัดเต็มสำหรับรุ่นปี 2026 คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch แทบทุกจุดมีการเดินตะเข็บหนังแท้เพิ่มความหรูหราหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Kenwood หรือในรุ่นท็อปสุดจะได้ชุดเสียงจาก Bose พร้อมลำโพง 8 ตัวเบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางสำหรับคนขับและระบบระบายอากาศที่เบาะหน้า พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆใช้งานง่ายมาตรวัดดิจิทัลขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ชัดเจนระบบไฟภายใน Ambient Light ปรับได้หลายสีเพิ่มบรรยากาศให้การเดินทางยามค่ำคืน พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังยังคงกว้างขวาง มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมพอร์ต USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆเบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระ เรื่องขุมพลัง D-Max 2026 มาพร้อม 2 ขุมพลังให้เลือกได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร DD Blue Power Gen 2 ให้กำลัง 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปเน้นความประหยัดน้ำมัน ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร DD ให้พละกำลัง 190 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 450 นิวตันเมตร เหมาะกับการบรรทุกหนักหรือขับลุยในเส้นทางออฟโรด ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น รวมถึงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มาพร้อมระบบ Terrain Command ปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบ 2H 4H และ 4L ตอบโจทย์ทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ ด้านหลังแบบแหนบซ้อนถูกจูนใหม่ให้สมดุลมากขึ้นระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในการบรรทุก สำหรับระบบความ Isuzu จัดเต็มกับระบบ ADAS เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันทำให้การขับขี่ในเมืองหรือถอยจอดทำได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือระบบ Isuzu Connect ที่สามารถเชื่อมต่อรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สามารถสตาร์ทรถล็อกปลดล็อกรถเช็คตำแหน่งรถรวมถึงดูข้อมูลต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ ในเรื่องราคานั้น Isuzu D-Max 2026 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 620,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน Single Cab และจะขยับไปถึงประมาณ 1,200,000 บาทสำหรับรุ่น V Cross 4x4 ตัวท็อปสุด ซึ่งแน่นอนว่าออปชั่นต่างๆ จะไล่ระดับกันตามแต่ละรุ่นย่อย สำหรับใครที่เน้นใช้งานทั่วไปไม่ได้ต้องการแรงมากรุ่น 1.9 ก็ถือว่าเพียงพอแต่ถ้าเน้นแรงบรรทุกหนักหรือออกทริปบ่อยรุ่น 3.0 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์โดยเฉพาะรุ่น 4x4 ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง สรุปแล้ว D-Max 2026 คือรถกระบะที่พัฒนาไปอีกขั้นทางด้านดีไซน์ความสะดวกสบายภายในสมรรถนะที่หลากหลาย และระบบความปลอดภัยที่เทียบชั้นรถ SUV เลยก็ว่าได้ใครที่เป็นแฟน Isuzu หรือมองหารถกระบะใหม่ปีนี้ควรหาจังหวะลองขับด้วยตัวเอง ถ้าชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง NA Auto Review ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าครับ